ผ่อนปรนผู้อื่นนะครับ keyword ก็มีสองคำ หลักๆนะฮะแบ่งเป็นสองท่อนก็คือเข้มงวดกับตน ผ่อนปรนผู้อื่น ก็คือก็จริงๆก็ชัดเจนเนาะไม่ต้องแปลก็ได้คนนี้ทำแบบนี้แล้วมันมีประโยชน์ยังไงและประโยชน์กับใคร เห็นผลไหม สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าทำได้ซึ่งมันยากมากๆนะฮะแต่มันจะได้ผลกับตัวเอง ชั้นแรกเลย แล้วก็มันจะขยายไปสู่คนข้างๆนะฮะแต่อันนี้ถามว่าผมทำสำเร็จหรือยังก็ยังนะการเข้มงวดกับตนเนี่ยก็ยังมีอยู่ก็คือคำว่าระเบียบวินัยนะฮะแล้วก็ส่วน คำว่าผ่อนปรนกับคนอื่นก็คือทำความเข้าใจกับเขาว่าสมมุติว่าเขาไม่ได้มีวินัยระเบียบวินัยเหมือนเราหรือเขาไม่ได้ fix ไม่ได้ strict ทำนู่นช้า ทำนี่เอื่อยไม่เรียบร้อยหรือไม่มีระเบียบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะผ่อนปรนกับเขาแต่ในระหว่างเดียวกันที่เราเห็นเขาว่าเขาเป็นช่องโหว่เรากลับมาเข้มงวดกับตนเองประมาณนี้คือขยายความให้ชัดขึ้นส่วนแรงบันดาลใจเนี่ย ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองส่วนหนึ่งแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับสังคมที่เราได้ยินข่าวแล้วก็มีนิดๆกับครอบครัวตัวเองด้วยซึ่งก็เอาเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับอย่างวันนี้เองเนี่ยก็ เห็นว่าจะมีม็อบอย่าเรียกว่าม็อบเลยมีการเขาเรียกว่ามีการรวมตัวที่จะเสนอแนะแนวความคิด ให้อีกฝั่งฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าตัวเองคิดยังไงและอยากจะให้อีกฝั่งฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง ไอ้ตรงนี้ก็ทำความเข้าใจได้นะครับว่าการแสดงออกที่ดีการแสดงออกที่ไม่รุนแรงการแสดงออกที่บอกเป็นนัยยะอะไรให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจเนี่ยเพื่อ เป็นการปรับตัวเข้าหากันแต่เราต้องเข้าใจว่านี่คือการปรับตัวเข้าหากันไม่ใช่การบังคับขู่เข็นหรือเห็นว่าคนอื่นคิดผิด ที่คิดแตกต่างไปจากเราเราไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่เชื่อว่าทุกการชุมนุมเพื่อที่อยากจะสื่อสารแล้วผมก็เลยอยากจะเอาคำนี้ไปครอบนิดนึงว่า ไอ้การสื่อสารแบบนี้จะเดินขบวนจะอะไรถ้าเราหลีกเลี่ยงการทำให้คนอื่นบุคคลอื่น เดือดร้อนได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เอาคำนี้ไปครอบก็คือว่าเข้มงวดกับตนก็คือว่าอย่างการเมืองเองก็ดีเนี่ยเราต้องเข้มงวดกับ คนของเราว่าอยู่ในกรอบทำตัวให้เป็นระเบียบนะฮะไม่ว่าจะทั้งการกระทำและคำพูดหรือในโซเชียลเราต้องเข้มงวดกับคนของเราในกลุ่มของเราว่าเราจะต้องทำให้ดีนะในระหว่างเดียวกันเราก็ผ่อนปรนกับฝั่งตรงข้ามถ้าเขาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือเขาจะออกมาตอบโต้ในลักษณะไหนก็ตามผมเชื่อว่าไอ้ทำสิ่งนี้ทำไปเรื่อยๆและสร้างความเข้าใจเมื่อวันหนึ่งเขาอาจจะเอ๊ะและเขาก็เห็นใจว่าเอ้ยเออเขาไม่ได้มาบีบไม่ได้มาบังคับอะไรเราเลยแค่เสนอแนะเราและเขาก็ยังมีความเข้มงวดกับตัวเขาเอง นะฮะไอ้ตรงนี้ในสังคมหรือใน กิจกรรมไม่ว่าจะที่ทำงานหรือที่บ้าน ถ้าเรามองตัวเองดีๆ เรามีเจ้านาย เรามีลูกน้อง เราเข้มงวดกับเขามากเกินไปไหม นะฮะเราผ่อนปรนเขาได้บ้าง เราเข้มงวดกับตัวเองให้เขาเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นมันเป็นแบบนี้ ครอบครัวก็เช่นเดียวกัน ถ้าโดนดุด่าว่ากล่าวจากคนอื่น เราทำความเข้าใจกับเขา แล้วเราก็อ๋อเขาเป็นของเขาอย่างนั้น เขาคงต้องการระบาย เขาคงต้องการเสนอแนะอะไรบางอย่าง ซึ่งถามว่ามันเป็นความผิดไหม ผมเชื่อว่าเป็นความผิดนะ ถ้าคนคนใดคนหนึ่งจะไปว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยลืมมองตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดเรารู้ แล้วเราจะทำไหม เราจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า เมื่อเรารู้เราต้องไม่ทำ เมื่อเราไม่ทำเราเข้าใจเราผ่อนปรนเขาว่าเขาเป็น จริงๆเขาอาจจะลำบากทุกข์ในใจที่เขาระบายออกมาอย่างนั้น เราต้องเข้มงวดกับตัวเองว่าเราต้องไม่เป็น เราต้องไม่ตอบโต้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ สุดท้ายก็อยากให้กำลังใจกับสิ่งยากๆแบบนี้ ไอ้การจะทำสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่าย เหมือนกับคนที่บอกว่าการมีความสุขไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็เฉกเช่นเดียวกัน จะมีความสุขได้มันต้องรู้จัก ระงับยับยั้งจิตใจแบบนี้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ผมจึงฝึกฝน ไม่ได้หวังความสุขอะไรมากมายตลอดเวลา แค่หวังความสบาย ความวางได้ก็เท่านั้น ก็ฝึกฝนไปด้วยกันนะครับ